รู้ไหมครับว่านี่คือกล้วยน้ำไทยนะครับ กล้วยโบราณของไทยที่ปัจจุบันนะครับปลูกน้อยมากนะครับ แต่ว่ามีสรรพคุณที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ กล้วยน้ำไทยนะครับ เป็นกล้วยตระกูลเดียวกับกล้วยหอมนะครับ ต้นสูงประมาณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ สามารถออกลูกนะครับ หลังจากปลูกประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะครับ วิธีการขยายพันธุ์จะใช้หน่อ เวลาสุกแล้วนะครับ รสชาติของกล้วยนะครับ จะหวานแต่ว่าติดเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วก็กลิ่นไม่ค่อยหอมมาก คุณสมบัติเด่นของกล้วยน้ำไทยนะครับ ก็คือมีสารอาหารอยู่หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไฟเบอร์ วิตามิน ที่สำคัญก็คือนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอาหารเพื่อบำรุงสุขภาพ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีการเอากล้วยน้ำไทยนะครับ ไปทำยาแผนโบราณนะครับ นั่นก็คือยาลูกแปลกแม่นะครับ ซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะของไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานกล้วยน้ำไทยนะครับ เราก็จะได้สารอาหารแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายด้วยครับ